สาวธัญญ่า ลาล่าทำบุญใหญ่ไถ่ชีวิตโค เผยเลขมงคลให้แฟนๆได้เห็นค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ ต้องขออนุโมทนาบุญกับทั้งคู่เลยค่ะ หลังจากที่ทั้งคู่ตั้งใจไปทำบุญในการไถ่ชีวิตของโคกระบือ คนแห่อนุโมทนาบุญกันเพียบ เฟซบุ๊ก ลูกสาวพญานาค ลาล่าธัญญาและลาล่าเผยโมเมนต์พาไปทำบุญไถ่ชีวิตโคพร้อมกับอวยพรให้แฟนๆที่ได้เห็นคลิปนี้นั้นหมดทุกข์หมดโศกไปแล้วค่ะ แฟนๆต่างพากันอนุโมทนากันทั้งโซเชียล นอกจากนี้คลิปดังกล่าวสาวลาล่าและธัญญาได้ชี้เป้าไปที่หมายเลขที่ติดอยู่ตรงหูโค ให้แฟนๆได้นำไปเป็นแนวทางในการซื้อในงวดที่หนึ่งเมษายนนี้ด้วย ใครตาดีก็ขอให้มีโชคกันในครั้งนี้เป็นเลขอะไรมาชมกันค่ะ